นี่นะครับสำหรับเลสหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ขนาดสี่บาทรุ่นพันล้านนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพาชมนะครับเป็นเลสนะครับ รุ่นพันล้านนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับแห่งวัดธารทหารหรือวัดห้วยด้วนนั่นเองนะครับเกจิแห่งนครสวรรค์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาชมนะครับความสวยงามนะครับของเลสรุ่นนี้กันนะครับก็จะเป็นเลสขนาดสี่บาทนะครับ วันนี้ก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับหลายเนื้ออยู่เหมือนกันนะครับ เส้นแรกนะครับก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับอันนี้ หน้ากากรู้สึกว่าจะเป็นไทเทเนียมนะครับถ้าผม จำไม่ผิดนะครับ อ่ะนี่นะครับ เส้นแรกนะครับอันนี้นะ นะครับสายก็จะยาวประมาณเจ็ดนิ้วนะครับสำหรับเลสรุ่นนี้นะครับสายเดิมนะครับ นี่เป็นเนื้อทองทิพย์อ่ะ นี่นะครับ ขนาดกำลังดีนะครับข้อมือผู้ชายนะครับผม อ่ะอันนี้ผมใส่กรอบให้ทุกอันแล้วนะครับเตรียมพร้อมส่งลูกค้าด้วยนะครับพอดีว่ามี คนสั่งมานะครับก็เลย ก่อนจะส่งออกก็ผมก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับนี่นี่นะครับ อันนี้เป็นหน้ากาก ไทเทเนียมนะครับ สวยงามนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าส่วนตัวผมก็ชอบนะครับสำหรับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับจะชอบรุ่นนี้กับเลทไตรมาสหกสามนะครับ ที่ผมชอบนะครับอ่ะต่อมาจะเป็น เนื้อทองทิพย์นะครับหน้ากากเงินนะครับอันนี้นะ ก็สวยเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับเป็นทองทิพย์หน้ากากเงินนะครับ แล้วก็จะเป็นนวะนะครับอันนี้เป็นนวะ นวะหน้ากากทองนะครับ ลงยาแดง ให้ดูโค้ดนะครับอ่ะ เส้นนี้จะเป็นโค้ดสองสามหกศูนย์นะครับนี่นะ จะเป็นโค้ดเลเซอร์นะครับสำหรับเลสรุ่นนี้นะครับนี่นะ นี่ นะครับหน้าทองนะครับ น่าจะเป็นทองทิพย์นะครับไม่ใช่ทองคำนะครับนี่ เนื้อปากการาคาก็ยังไม่แรงนะครับราคายังไม่แพงไม่แพงมากนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนาคนะครับ กระไหล่นาคพูดก็เป็นเนื้อชุบกระไหล่นาคนะครับ สีก็ออกเป็นเหมือนคล้ายๆพิงโกนะครับสีออกเป็นจะชมพูชมพูหน่อยนะครับหวานๆนะครับนี่นะ สวยงามนะครับนี่นะลองใส่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีเป็นเนื้อชุบนะครับชุบเงินนะครับลงยาน้ำเงินนะครับอันนี้ ชุบเงินลงยาน้ำเงิน นี่ครับ ชุบเงินลงยาน้ำเงิน สวยงามนะครับเงาวิบวับนะครับทั้งตัวสายแล้วก็ตัวหลังเลสนะครับนี่นะสำหรับเนื้อนี้นะ จะเป็นอันนี้จะเป็นทองแดงนะครับทองแดงหน้าทองนะครับแล้วก็ลงยาฟ้า หน้ากาก แดงนะครับ ราคาอยู่หลักพันนะครับตอนนี้นะครับพันต้นๆนะครับอาจจะมีแตะ สองพัน นะครับสำหรับเนื้อล่างๆนี้นะครับ เนื้อเงินก็อยู่ประมาณ ห้าพัน หกพัน นะครับเท่าที่เห็นนะครับแต่ว่าเนื้อเงินผมปล่อยไปแล้วนะครับไม่มีตัวอย่างมาให้ดูนะวันนี้นะครับ ก็สำหรับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ ทองทิพย์เหมือนกันนะครับหน้ากากเงินนะครับนี่นะ อ๋อสองเส้นนี้เนื้อเดียวกันนะครับนี่นะ ผมต้องใส่ให้ดูนะครับว่า เพื่อนๆชอบสีไหนนะครับก็ ถามกันเข้ามาได้นะครับ ถามกันเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับ